สบายดีตอนเช้าพี่น้องจ๋า <coughs> มื้อนี้สาวจิ๋วตื่นแต่เช้าพี่น้อง มาเก็บบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเบิ่งแต่เช้าเลยจ้ะ เสียงนกเสียงกาฮ้องแจ้วๆ ตะวันยังบ่ได้ขึ้นพี่น้องจ๋า อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาจ้า เขากับแถวนี้ก็นั่นพี่น้องเอ้ย เขาเป็นพยาธิบ่อยากงามปานใด มันหนาวแฮงโพดเมื่อกี้นี้พี่น้องจ๋า หนาวแฮงจนเขามันก็บ่เขียว จิ๋วลุกแต่เช้าพี่น้อง ค้างหม้อข้าวไว้ลงมาเลาะเบิ่งข้าว <coughs> แต่เช้าเช้าเลยพี่น้องจ๋า เลาะไปพี่น้องมาเลาะเบิ่งข้าวนำกันตื่นแต่เช้า Good morning เด้อจ้าทุกคน คนตื่นหรือยังจ้า สบายดีตอนเช้านะจ้าเด้อ ตอนเช้าแจ่มใส ไผตื่นมาแล้วก็ขอให้ <coughs> เบิ่งคลิปสจิ๋วแล้วก็ขอให้มีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเด้อจ้าเด้อ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อจ้า ในเดือนแห่งความฮักเด้อพี่น้องเด้อ เดือนกุมภาพันธ์ ไผที่ยังบ่ทันละมีความฮักก็ขอให้มีความฮักเด้อจ้าเด้อ ขอให้โชคมาเฮงๆรวยๆเด้อจ้าเด้อ มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตเด้อจ้า ใครที่เบิ่งคลิปสจิ๋วก็ขอให้ร่ำๆรวยๆ พี่น้องจ้า ทุ่งนาสจิ๋วก็สิเป็นประมาณนี้จ้า เขียวไปด้วย หาไปเลาะเบิ่งนำกันเด้อจ้าเด้อ สจิ๋วก็ไอบ่เซาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย จ้ะ ถั่วดินก็ได้ มันบ่อยากงามพี่น้องเอ้ย เออ จักมันเป็นหยัง บ่ค่อยงามนะปีนี้นะ ถั่วดินก็บ่ค่อยงามพี่น้อง น่ะ งัวยังบ่ได้ออกจากคอกพี่น้อง บรรยากาศ แจ่มใสพี่น้องเอ้ยอากาศดีดี <coughs> สาวจิ๋วมาเก็บบรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่ท่งนาพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศดีดีพี่น้องบ่หนาว อากาศดี อากาศเย็นว้อยว้อยนอนนายามกลางคืนนะพี่น้อง อากาศเย็นว้อยวอย ถึงสิบ่หนาวแต่แบบว่า อากาศก็ดีเด้ ออกดอกแล้วพี่น้องจ๋า เด้นี่กำลังเป็นดอก ใกล้แล้ว <coughs> ใกล้สิเป็นหมากแล้ว แต่ยังบ่ได้หนีบหมากพี่น้องจ๋ากำลังเป็นดอก กำลังออกดอกงาม ข้าวโพดสาวจิ๋วก็กำลังงาม ตื่นยามมื้อเช้าเลาะทุ่งนาพี่น้องชีวิตแจ่มใสจ้ะ ถึงบ่ร่ำบ่รวยพี่น้องเอ้ยบ่ร่ำบ่รวยบ่มีเงินแต่ก็ มีความสุขพี่น้อง อยู่แบบพอเพียง อยู่แบบพอเพียงเราปลูกเรากินเองพี่น้อง โอ้มึงในพี่น้องมันสำปะหลังน่ะ บ่ได้ปลูกเพิ่นอันนี้น่ะ เกิดเอง นี่น่ะ เกิดขึ้นมาเองเลยพี่น้อง นี่ ข้าวโพด ข้าวโพดพี่น้อง ตัวนี้ฮะก็ปลูกแซมขึ้นน้ำหลัง เนี่ยปลูกแซม <coughs> อืมโศก โอ้ย อากาศดีดีพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีดีขนาดเลย สดชื่นพี่น้อง สดชื่นแจ่มใสจังเลย เขาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคลิปบรรยากาศสดๆอยู่ทงไร่ทงนา นำสาวจิ๋วเด้อจ้า พี่น้องจ๋า ชีวิตทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องบ่หรูหราคือในเมืองเดะ แต่ว่ามีความสุขพี่น้อง <coughs> หมักถั่วดินนะพี่น้องมันบ่ค่อยมักน้ำปานใดเห็นบ่มีไห่นี่ ไห่นี่มันแบบมันน้ำโพดนะพี่น้องมันตาย บ่ มันบ่งาม บ่ได้น้ำค้างน้ำหงมันนะเพราะว่าไผเอาน้ำก็ผ่านนะสาวจิ๋วพี่น้องผ่านแล้วมันก็แบบมันหล่นมันไหลลงมานะ นี่จ้ะพระอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้อง งามงาม งามงามโอ้งามเด้ อันเด้พี่น้องเบิ่งซอยสาวจิ๋วนะเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งนะจ๊ะ นะ งามบ่พี่น้องโอ้ย งามเด้ สาวจิ๋วถ่ายให้เบิ่ง งามงามท้องฟ้า พระอาทิตย์กำลังขึ้นเห็นบ่พี่น้องแสงพระอาทิตย์ส่องขึ้นมานะ งามงาม มันก็ข้าวโพดสาวจิ๋วอีกไห่นี่กำลังงามพี่น้อง เบิ่งเขา บรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่ตรงไร่ตรงนาเงียบเงียบพี่น้อง เสียงนกเสียงกาฮ้องแจ้วแจ้วแจ้ว <coughs> เด้ข้าวโพดสาวจิ๋วนี่จ้ะ เด้อพี่น้องนี่งามสำหรับคลิปนี้สาวจิ๋วก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเด้อช่องจิ๋วบ้านนาเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อ